สวัสดีครับ ผมอาจารย์โกมลรัตนวงศ์นะครับ หรืออาจารย์โกมลไพ่พยากรณ์และเจ้าพิธีกรรมนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบการดูดวงตรวจดวงชะตาพยากรณ์นะครับ ทางกลุ่มของเรานะครับ กลุ่มคณาจารย์โหราศาสตร์และการพยากรณ์แห่งประเทศไทย เป็นการรวมตัวของนักพยากรณ์ทุกศาสตร์ทุกแขนงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทย ดวงไทย ดวงจีน การดูดวงวันเดือนปีเกิด การดูดวงกาลโยคศาสตร์ยูเรเนียน เลข 7 ตัว การดูลายมือฮวงจุ้ย ใครที่ชอบศาสตร์ไหนก็สามารถมาเลือกศาสตร์ที่ตัวเองชื่นชอบได้เลยนะครับ อย่างตัวผมเนี่ยจะดูไพ่พยากรณ์ออราเคิลนอกจากนี้นะครับทางกลุ่มของเราได้เพิ่มหมวดหมู่สำคัญในเรื่องของการประกอบพิธีกรรม ไม่ว่าจะเป็นการรับตั้งศาล ศาลเจ้าที่ศาลพระภูมิศาลพระพรหมนะครับ การบวงสรวงต่างๆ การตั้งเสาเอกไหว้แม่ธรณี เปิดหน้าดินเพื่อให้ขายที่ดินได้นะครับ การบวงสรวงเทพ เปิดกิจการร้านค้า บวงสรวงทุกประเภทนะครับ เรามีให้บริการนะครับ สามารถมาปรึกษากับเรานะครับ ได้ที่ centralwOrld นะครับ ชั้น 5 บูธของเราเนี่ยจะอยู่ Zone Beacon นะครับ สังเกตง่ายๆ อยู่ตรงใกล้ๆกับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ